สวัสดีครับ 58 วัน มาดูกันว่าวันนี้จะได้ไข่เยอะหรือเปล่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 42แล้ว 43 43 ฟอง 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 77 78 79 80 วันนี้ได้ 80 ฟองครับผม โอเคครับ ไว้พรุ่งนี้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่นะครับ